เรามาดูแลกันต่อนะครับผมดีขึ้นไปเยอะแล้วล่ะ ตอนนี้จะเหลือเป็นลักษณะคือ shallow box scar กับ ice pick นะครับผมเมื่อก่อนของน้องลูกชายจะพังผืดจะค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ตอนนี้จะนิ่มขึ้นละเหลือแต่ชั้นตื้นๆ ดังนั้นเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคคือ เป็น picosecond laser บวกกับ อันใหม่อีกแล้ว นะครับ คือเป็นกลุ่ม Infini นะครับ Infini Microneedle RF นะครับ มันจะเป็นเข็มซึ่งปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุ เราอาจจะคุ้นๆกับ Ematrix
ครับ
Ematrix เนี่ยจะเขาเรียกว่าไม่มีเข็ม แต่เนี่ยจะมีเข็มแล้วปล่อยพลังงานลงไปนะครับผม มันจะช่วยเหมือนกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับของรสชาติแล้วก็ box อะไรแบบเนี้ยจะช่วย กระตุ้นการสร้างได้แล้วหมอจะใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นเทคนิคพิเศษ คือเราก็จะโฟกัส แต่ละหลุม
ครับ
ให้ตื้นขึ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้น้องรสชาติดู ข้อดีของนะครับ จะมีกึกเนี่ยมันจะปล่อยเข็มลงมาแล้วปล่อยพลังงานลงไปเนี่ยครับ
อืม มันจะแทงผิวอะครับ
เป็น มันเหมือนกับ subcision เบาๆ
อ๋อโอเค
แต่ว่าเรา ความเจ็บเนี่ย ไม่ได้เจ็บเหมือน subcision
ครับ
เพราะเข็มมันจะเป็นเข็มเล็กๆแล้วมันปล่อยพลังงานตรงปลายเข็ม
อืม ครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูแลกันนะครับผมเซต น่าจะข้อดี Infini มันเป็นคลื่นวิทยุคล้ายๆ Thermage น้องนุชาคุณไหม
อืม
ดังนั้นมันจะช่วยแบบ
ริ้วรอยด้วย
ให้หน้าใช่หน้าจะยกขึ้นด้วยครับ
กระชับ
เนี่ยนะครับผมเมื่อเรามาดูกันเนี่ยนะครับเนี่ยจะมี เป็น box scar นะครับผมอยู่บ้าง นี่จะเป็น ice pick เนี่ยนะครับ ice pick เนี่ยจะเป็น shallow box scar ละ ดังนั้นจะรักษาได้ง่ายขึ้นเมื่อก่อนจะเป็น deep box scar อยู่นะครับ ชื่อ ใช้แสงก็จะเห็นได้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น box scar แล้วก็จะเป็น linear scar เป็นเส้นๆอยู่นะครับ อันนี้อันขมับเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นrolling ไม่ rolling ก็ box scar นะครับขอดูฝั่งนี้ชัดกว่าตรงนี้จะเป็น box scar นะครับ ขอบจะชัดเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยครับจะเป็น shallow กว่าละ นี่จะเป็น ice pick ใช่ไหมฮะแหลมๆอันนี้เนี่ยจะเป็น ice pick scar อันนี้จะเป็น box scar คือ rolling เนี่ยแทบจะไม่เหลือละตอนนี้ <laughs> เหลือแต่
เป็นไอซ์พิก
ice pick กับ box scar ครับ เนี่ยจะเป็น box ที่มันตื้นขึ้นแล้วครับจะเห็นขอบจึงชัดอยู่ แล้วก็จะเป็นพวกรูขุมขนอะไรต่างๆก็จะจัดการได้ด้วย
คราวนี้หมอใช้การดูแลรักษาด้วยเทคนิคคือคลื่นวิทยุแบบที่มีเข็มนะครับหรือว่า Insulated Microneedle RF เครื่องก็คือจะเป็นกลุ่มของ Infini จาก Rutronik ข้อดีของเครื่องนี้คือจะเป็นการใช้พลังงานคลื่นวิทยุนะครับ Radio Frequency แล้วเขาจะมีเข็มนะครับผม ซึ่งเข็มนี้จะปรับความลึกได้ ตั้งแต่ 0.5 จนถึง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ การพลังงานของเขาเนี่ยเขาเข็มเนี่ยเขาจะ มีสารป้องกันผิวไว้ตอนชั้นบนมันจะปล่อยพลังงานที่จุดที่ลึกที่สุดที่เราเลือกเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจึงกระตุ้นคอลลาเจนได้ หลายหลายระดับเลยเช่นรอบแรกหมอก็จะใช้3 ความลึก 3.0 2.5 แล้ว part ที่2อาจจะใช้2.0 ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับพลังงานเนี่ยก็สามารถปรับได้ให้เหมาะสมกับ ลักษณะของหลุมสิวความลึกต่างๆที่เป็นกันนะครับแต่นั้นก็มีประโยชน์มากเลยนะครับได้ทุกบริเวณเลยเช่นสมมุติบริเวณเปลือกตาเนี่ยสามารถกระชับได้ด้วยนะครับอาจจะใช้ประมาณความลึกประมาณ 1.5 นะครับหลุมสิวก็ช่วยได้หลังจากทำเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นคอลลาเจน contraction คือเส้นใยคอลลาเจนจะมีการหดตัวจากความพลังงานความร้อนที่เกิดจาก radio frequency นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นกระตุ้นให้เกิดคอลลาเจน remodeling และ new collagen production ต่อไป ข้อดี อีกอย่างก็คือลักษณะของเข็มเนี่ยนะครับผม จะเป็นกึ่งๆการตัดพังผืดไปในตัวด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นเทคนิคในการดูแลรักษาหลุมสิวที่มีประสิทธิภาพนอกจากนี้หมอจะมีเทคนิคการเลือกตั้งพลังงาน จาก ออสเตรเลียนะครับซึ่งพลังงานเนี่ยจะเป็นเหมาะ เป็นเทคนิคเลือกพิเศษซึ่งจะ เหมาะกับสภาพผิวแต่ละคนแต่ก็จะเป็นขั้นกว่านะครับอาจจะรู้สึก ร้อนนิดหนึ่งนะครับผมหลังทำเนี่ยอาจจะมีเป็นลักษณะเลือด จุดเลือดออกแดงๆนิดหนึ่งนะครับผมแต่คือเป็นปกตินะครับเพราะรักษาเข็มเนี่ยจะลงไปถึงชั้นหนังแท้ เจ็บไหมนะครับจะรู้สึกตอนที่ปล่อยเข็มอะครับตึ๊กนิดหนึ่งเหมือนมีอะไรมาหนังยางมาดีดบริเวณใบหน้า หลังทำอาจจะแดงประมาณสัก1-2วันเท่านั้นนะครับเพราะพลังงานเนี่ยของเขาจะลงไปในชั้นผิวชั้นลึก จะไม่ได้ทำให้เกิดความร้อนบริเวณผิวชั้นตื้นนะครับอาจจะต่างกับพวก Ematrix ต่างกับพวก fractional carbon dioxide laser ยังไง fractional carbon dioxide laser เนี่ยจะเป็นลักษณะการปล่อยพลังงานจากผิวแล้วก็ลงไปข้างล่างดังนั้นเนี่ยปฏิกิริยาข้างบนเนี่ยจะเป็นสะเก็ดอะไรต่างๆเยอะนะครับต่างกับ Ematrix ยังไง Ematrix เนี่ยจะเป็น เทคนิค Sublative Radio Frequency ใช้คลื่นวิทยุเหมือนกันแต่ว่า จะไม่มีเข็มนะครับผมตรงนี้จะลงได้น้อยกว่าลึกน้อยกว่านะครับ Fractora ล่ะ Fractora หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ Fractora เนี่ยความลึกของเข็มประมาณสัก1มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็จะมีการอาจจะถ้าไปโดนกล้ามเนื้ออาจจะมีการกระตุกได้นะครับดังนั้นเนี่ยหมอจะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยหมอจะชอบเป็นตัว Infini Microneedle RF มากกว่านะครับคิดว่าเป็นตัว ที่ใช้บ่อยเป็นอันดับสูงต้นๆเลยนะครับ นอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ กรณีที่คนไข้มีความหย่อนคล้อยของผิวหรือว่ามี skin sagging นะครับผมเนื่องจากเส้นใยคอลลาเจนที่มันลดลงตั้งแต่อายุปกติแล้วอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เส้นใยคอลลาเจนเนี่ยก็จะมี การลดลงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย หลุมสิวของบางคนเนี่ยจะเมื่ออายุเยอะขึ้นเช่น 40-50 เนี่ยมารักษาเนี่ยจะตอบสนองช้ากว่าเพราะเส้นใยคอลลาเจนมันลดลงแล้วแล้วการแบ่งตัวของเซลล์ไฟโบรบลาสต์เนี่ยก็จะลดลง Infini เนี่ยจะช่วยให้เกิดการหดตัวของเส้นใยคอลลาเจนและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ การหย่อนคล้อยของผิวได้ด้วยนะครับก็คือเป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งสำหรับคนที่มีริ้วรอยหย่อนคล้อยร่วมกับหลุมสิวเนี่ย Infini Microneedle RF ก็จะเป็น ตัวที่มีประสิทธิภาพดีได้ผลดีนะครับ ช่วยทั้งหลุมสิวแล้วก็ช่วย ทั้งเกี่ยวกับริ้วรอยความหย่อนคล้อยกระชับผิว กลุ่มของคลื่นวิทยุเนี่ยเราอาจจะคุ้นๆก็คือเป็นพวก Thermage ใช่ไหมครับ จะเป็นคนละเป็น Thermage เนี่ยเป็น Monopolar RF นะครับนั่นจะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นลึกเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยหมอก็จะมีเทคนิคคือ Perfusion Matrix Therapy นะครับ Perfusion Matrix Therapy เนี่ยเป็นการใช้เทคนิค แรงดันอากาศร่วมกับ สารตัวกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมของผิวนะครับผมโดย จะทำให้มีพวกเม็ดเลือดขาวเซลล์ซ่อมแซมต่างๆไฟโบรบลาสต์เส้นเลือดต่างๆเนี่ยมาซ่อมแซมหลุมสิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับปกติถ้าหลุมสิวเนี่ยหมอจะใช้ 2-3 เทคนิคร่วมกันเพื่อผลการรักษาที่ดียิ่งขึ้นเพราะหลุมสิวแต่ละคนเนี่ยจะมีชนิดของหลุมสิวส่วนมากจะมีหลายชนิดนะครับ Multi Type Acne Scar Ice Pick Box Rolling ต่างๆบางคนมี Hypertrophic Scar ร่วมด้วยดังนั้นเนี่ยหมอจะใช้เทคนิค Perfusion Matrix Therapy ร่วมด้วยในกลุ่มที่มีการตอบแบบมี Atrophic Scar Rolling Ice Pick Box โดยโฟกัสไปที่หลุมนะครับตอนทำก็จะจิ๊ดๆนิดหน่อยนะครับ จากนี้นะครับหมอจะใช้ Multimode Picosecond Laser นะครับในการกระตุ้นหลุมลึก พวก Deep Box Scar หรือว่า Deep Ice Pick Scar หรือว่าแล้วก็รูขุมขนนะครับเนื่องจากกลุ่มของ Picosecond Laser เนี่ยเราสามารถเลือกโหมดที่เป็น กระตุ้นทำให้เกิด fractional MLA ที่มันกระตุ้น การสร้างคอลลาเจนบริเวณชั้นผิวชั้นตื้นได้ด้วยนะครับเหมือนกับว่าการเป็นเทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคที่หมอ คิดวิจัยแล้วก็คิดค้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะส่วนกับเสริมในกรณีของใช้พลังงานต่างกัน 2 รูปแบบอะนะครับ แล้วก็ช่วยในพวกหลุมสิว Ice Pick Box Scar นะครับผม ที่เสริมกันจะได้ผลดีนะครับ หลังทำอาจจะแดงๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนมากก็ประมาณ 2-3 วันก็จะเรียบร้อยดีนะครับ การรักษาหลุมสิวเนี่ยหมอจะต้องวิเคราะห์หลุมสิวก่อนเลยนะครับว่าลักษณะหลุมสิวจะเป็นยังไงแล้ว mapping วางแผนการรักษาว่าหลุมนี้ใช้ลักษณะยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ย Multi Modality Acne Treatment เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่หมอใช้คือใช้หลายเทคนิคร่วมกันให้เหมาะกับสภาพผิวหลุมสิวต่างๆครับ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากปรึกษา ได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยเลยนะครับ ยินดีมากครับ